งานบุญไปแล้วเนาะเอางานบนบ้าง
ถูก อ๋อ ไปขออะไรกันล่ะเนี่ย
อ่ะเข้าวัดให้เกียรติวัดไปแล้วค่ะเออพออยู่ในวัดปั๊บแล้วก็ความหวังก็ต้องมา
เออ
ไปบนบานศาลกล่าวดูซิว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้าง
อืม
อย่างที่แรกเลยนี่วัดภูเขาทองค่ะ
นี่
ที่นั่นคนไปเยอะ
โถมาถึงก็ขันน้ำมนต์
<laughs> คิดดูเห็นไหม
ไม่เสียเวลาเนาะ
ไม่เสียเวลาเปิดมาก็ถังเลยขันเลยนะคะเขาเรียก
ก็สิบสี่กรกฎาคมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่ทัน <laughs> เออถ่ายรูปไปพ่อพ่อแม่แม่ก็ถ่ายรูปที่อ่างน้ำมนต์เนาะ ไปฝากญาติมิตรสหายที่เขาไม่ได้มาด้วยกัน แต่ว่าภูเขาทองนี่เขาอยู่ที่วังโป่งเพชรบูรณ์นะคะ ไม่ใช่วัดภูเขาทองกรุงเทพนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้ชาวบ้านทั้งในกับนอกพื้นที่จัดเครื่องเส้นไหว้ไข่ไก่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง อาหารข้าวหวานนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลร่วมพิธีบวงสรวง หลวงพ่อพระพุทธมหาเมตตาค่ะ หรือว่าหลวงพ่อเจ้าสัวใหญ่ เนื่องในวันพระใหญ่นะคะ โดยมีพระครูบรรพตพัชรกิจ เจ้าอาวาสวัดภูเขาทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ หลังเสร็จพิธีก็แน่นอนเอาเครื่องเส้นไหว้กลับบ้านไปนะคะ หลายคนบอกว่าอู้ทานไปแล้วรู้สึกสบายใจ
เออ
นะคะอืม
ส่วนอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับหลักกิโลเฮียนนั่นแหละครับกรมทางหลวงเขาย้ายออกไปตั้งที่ใหม่นะห่างจากจุดเดิมไปเป็นร้อยเมตรเพราะว่าจุดเดิมอ่ะมันติดถนนเกินไป
ค่ะ อ๋อ
กลัวอันตรายของการจราจรครับแต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ยี่ระนะ
ใช่
ย้ายฉันก็ตาม
ร้อยเมตรเอง
อืม
เออ
เดินถึง
เออเมื่อวานเป็นวันอาสาฬหบูชาวันพระใหญ่นะคอหวยก็เชื่อว่าเป็นวันดีก็เอาขันห้าธูปเทียนดอกไม้เครื่องเส้นไหว้ไปขอโชคขอลาภกับหลักกิโลเมตรเฮียนตลอดทั้งวันอย่างกลุ่มป้าๆกลุ่มนี้นะครับมาจากบุรีรัมย์ครับ นะฮะมาขอเลขเด็ดถึงจังหวัดสุรินทร์เลยโดยเลขธูปที่จุดออกมาได้คือเลขสองเก้าห้าฮะ เขาก็เตรียมไปเสี่ยงโชคต่อก็เชื่อกันว่าวันพระใหญ่นะได้โชคได้ลาภแน่นอนนี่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 
นี่หูชัดเจนเลย
เออ
โหป้าก็เผื่อแผ่เนาะ
เออ
ใจดีใจดี
เออเห็นไปยันปากซอยเนี่ยเขียนซะตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม